สิ่งนี้ที่ไมเกรนไม่ชอบ กินต้องระวัง มีใครบ้างครับ มีอาการปวดหัวตึ๊บๆล้าวถึงกระบอกตา หรือว่าท้ายทอยปวดหัวข้างเดียว แล้วเวลาปวดบางครั้งมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ถึงขั้นทนไม่ได้ต้องหยุดทำงาน ขับรถอยู่ก็ต้องจอดเลยนะครับ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ ตามไปดู American Migraine Foundation ได้ประกาศแล้วนะครับว่าไมเกรนถูกกระตุ้น จากสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นความเครียด การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนของเพศหญิง การนอนหลับที่ไม่ปกติ แสงไฟที่จ้ากระพริบกระพริบ หรือว่ากลิ่นฉุน รวมถึงอาการเหล่านี้อาหารที่แปรรูป อาหารที่มีผงชูรส รสเค็ม คาเฟอีน แอลกอฮอล์ ไม่ว่าจะเป็นไวน์แดง เบียร์ รวมถึงช็อกโกแลตด้วย คนที่เป็นไมเกรนควรหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้นะครับ โรคไมเกรนเป็นโรคที่รักษาไม่หายขาดนะครับ แนวทางคือเราต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น อีกแนวทางก็คือหาอาหารเสริมที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ มาช่วยบรรเทาอาการไมเกรนของเรา ให้เป็นน้อยลงครับ ใครเป็นไมเกรนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ